สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับในราคาทองคำในระหว่างวันนะคะ ราคาทองคำยังทรงตัว เนื่องจากระหว่างวันไม่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ อย่างไรก็ตามราคาทองคำถูกกดดัน จากที่รัฐบาลยูเครนและกลุ่มแบ่งแยกดินแดน ได้ลงนามข้อยุติหยุดยิง ทำให้ทองคำได้รับความสนใจในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยลดลง สำหรับในราคาทองคำในคืนนี้นะคะ ราคาทองคำเริ่มปรับตัวลงสร้างจุดต่ำสุดใหม่ อีกทั้งถูกกดดันจากเส้นค่าเฉลี่ยที่เรียงตัวในลักษณะ bullish ทำให้มีโอกาสปรับตัวลงได้ ในคืนนี้มองกรอบราคาทองคำที่ทองบาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำคืนนี้นะคะ มีสองรายการ หนึ่ง เวลา หกโมงครึ่ง มีความเชื่อมั่นภาคธุรกิจขนาดเล็กสหรัฐ และ สอง เวลา สามทุ่ม มี เจ โอ แอล ที เอส Job Opening สหรัฐ และอย่าลืมติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบ นาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Night Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ